ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ปรับขึ้น 1 จังหวัดนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6465 สุรินทร์ 10,000 ถึง 10,800 บาทต่อตัน โคราช 1,500 ถึง 11,000 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 14,000 ถึง 11,400 บาทต่อตัน ศรีสะเกษ 9,500 ถึง 11,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี 6465 นครสวรรค์ 7,700 ถึง 8,000 บาทต่อตัน พิจิตร 7,700 ถึง 8,000 บาทต่อตัน พิษณุโลก 7,500 ถึง 7,900 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 7,900 ถึง 8,000 บาทต่อตัน อยุธยา 8,000 ถึง 8,100 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี 6465 สุพรรณบุรี 9,900 ถึง 10,000 บาทต่อตัน ชัยนาท 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน อ่างทอง 9,300 ถึง 9,600 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 ขอนแก่น 8,900 ถึง 9,500 บาทต่อตัน อุดรธานีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,200 ถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 9,000 ถึง 9,500 บาทต่อตันจ้า ต่อกันที่ราคาข้าวสารนะคะ ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 เก่า 2,340 ถึง 2,350 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 ใหม่ 2,140 ถึง 2,150 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 100% ชั้น 2 ใหม่ 1,230 ถึง 1,240 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวขาว 5% ใหม่ 1,190 ถึง 1,200 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวเก่า 1,760 ถึง 1,780 บาทต่อ 100 กิโลกรัม ข้าวเหนียว 10% เมล็ดยาวใหม่ 1,780 ถึง 1,800 บาทต่อ 100 กิโลกรัม หมายเหตุ ข้าวเปลือกหน้าความชื้น 15% ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน 1569 ได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย